รัฐบาลเชิญชวนประชาชนร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเชิญชวนประชาชนร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยเชิญชวนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม สิงหาคมนี้สำหรับวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์และสามเณร หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม รูป ณ บริเวณท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานคร ส่วนภูมิภาคจัดกิจกรรม ณ สถานที่ที่แต่ละจังหวัดกำหนด หรือวัดใกล้บ้าน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มบริเวณท้องสนามหลวงเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีร่วมพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ บริเวณท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานคร ส่วนภูมิภาคณสถานที่ที่แต่ละจังหวัดกำหนด หรือสถานที่ตามความเหมาะสม โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวเพิ่มเติมว่าในห้วงเวลาดังกล่าวเป็นวันหยุดต่อเนื่องสามวัน ประชาชนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในสถานที่ต่างๆ เช่น งานสีสันพันไม้เทิดไท้บรมราชินีนาถครั้งที่สิบหก ณ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์จตุจักร องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เปิดให้ผู้สูงอายุและเด็กสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตร เข้าชม เจ็ด สวนสัตว์ฟรี ขอเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมกิจกรรมวันแม่แห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่หน่วยงานภาครัฐจัดขึ้นโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย นภศร แก้วคำ รายงาน